อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
นำบลิตเมนดี้ลงสนามให้กับทีมชาติเซเนกัลในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ก่อนพ่ายให้กับเนเธอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ ศูนย์สอง จากการยิงของโคดี้กักโปและดาวิดคลาเซน เมนดี้เป็นนักเตะเลสเตอร์คนแรกที่ได้ลงสนามในฟุตบอลโลกครั้งนี้ และทำสถิติเป็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้คนที่ สิบเจ็ด ของสโมสรที่ได้เล่นฟุตบอลโลก สรุปตารางคะแนนกลุ่ม เอ เนเธอร์แลนด์และเอกวาดอร์ต่างมี สาม คะแนน และมีผลต่างประตูได้เสียบวก สอง เหมือนกัน ผลการแข่งขันในกลุ่ม บี คู่แรก อังกฤษเอาชนะอิหร่านไปได้ หกสอง สิงโตคำรามได้ หก ประตูจากจูดเบลลิงแฮม นาทีที่ สามสิบห้า บุกโยซาก้า นาทีที่ สี่สิบสาม และ หกสิบสอง ไรฮีมสเตอร์ลิง นาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง มาคารัสฟอร์ด นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด และแจ็คเกลีด นาทีที่ เก้าสิบ ส่วนอิหร่านได้ สอง ประตูจากเมดี้ตาเรมี่ นาทีที่ หกสิบห้า และจุดโทษนาทีที่ เก้าสิบ บวกสิบสาม สำหรับเจมส์แมดดิสัน ไม่มีชื่ออยู่ในทัพสิงโตคำรามเกมนี้ เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บ กลุ่ม บี คู่ สอง สหรัฐอเมริกาเสมอกับเวลส์ไป หนึ่งหนึ่ง อเมริกาเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนจากทิโมธีเวอาร์นาทีที่ สามสิบหก แต่เกเรตเบลยิงตีเสมอให้กับทัพมังกรแดงเวลส์นาทีที่ แปดสิบสอง ทั้งนี้แดนนี่วอร์ดมีชื่อเป็นนายด่านสำรองให้กับเวลส์แต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนาม สรุปตารางคะแนนกลุ่ม บี อังกฤษนำเป็นจ่าฝูงด้วยการมี สาม แต้ม ส่วนเวลส์และสหรัฐอเมริกาต่างมี หนึ่ง แต้ม เกเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษพอใจกับผลงานภาพรวมของนักเตะในนัดที่ผ่านมา แม้ช่วงท้ายผู้เล่นจะเสียสมาธิจนโดนจุดโทษก็ตาม ทีมชาติอังกฤษเปิดสนามฟุตบอลโลกด้วยการถล่มอิหร่าน หกสอง ในเกมแรกกลุ่ม บี เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ทำให้ขุนพลทัพทรีไดออนคว้า สาม แต้มแรกไปได้ตามความคาดหมาย มันเป็นผลที่มาจากปัจจัยการทำประตู พวกเรามีการทดเวลาในเกมนี้ถึง ยี่สิบสี่ นาที และมันใช้เวลาในการเพ่งสมาธิกับเกมนานมาก ซึ่งพวกเราก็แค่เสียสมาธิในเกมไปเท่านั้น พวกเราไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่ามีประสิทธิภาพเลย ในตอนที่พวกเราเล่นในจังหวะที่ช้าลง พวกเรามีนักเตะบางคนที่ทำได้ดี และวันนี้พวกเขาสร้างผลงานได้อย่างแท้จริง แนวรุกของพวกเราดูคุกคาม แนวรับของพวกเราก็คุมเกมได้ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกและมีความอดทน กองกลางก็ยอดเยี่ยม และกองหน้าของพวกเราก็ดูน่ากลัว สิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษคือประตูของแจ็คเกลีดกับการมีส่วนร่วมของคาลัมวิลสัน เขาน่าจะเห็นแก่ตัว แต่เขาคิดถึงทีม แม้แต่ในจังหวะแบบนั้น ผมเป็นทุกข์ เพราะผมควรตื่นเต้นมากกว่านี้ แต่ผมต้องรักษาทีมให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ถ้าพรีเมียร์ลีกไม่มี วี เอ อาร์ สี่ปีที่แล้ว ฟีฟ่าเริ่มใช้ วี เอ อาร์ เต็มรูปแบบทุกนัดทุกสนามของทัวร์นาเมนต์เวิลด์คัพ สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย ส่วนพรีเมียร์ลีกเริ่มนำมาใช้ในซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ หลังทดลองกับ เอฟ เอ คัพ และ อี เอฟ แอล คัพ ระยะหนึ่ง ยังไม่สามารถชี้ขาดได้ว่า วี เอ อาร์ ทำให้โลกลูกหนังยุติธรรมขึ้นหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ ไม่ได้ลดการโต้เถียงลงได้เลย แถมทวีความเข้มข้นขึ้นด้วยซ้ำ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะกฎกติกายังไม่เปิดให้ตีความ ยังไม่มีมุมกล้องหรือ slow motion replay มากพอ เพื่อให้ได้ฉันทามติเป็นเอกฉันท์สำหรับทุกเหตุการณ์ในสนาม และการตัดสินที่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของมนุษย์ ก็หนีไม่พ้นมุมมองที่แตกต่างอยู่ดี ตุลาคมที่ผ่านมาอันโตนิโอคอนเต้ถูกไล่ออก เพราะแสดงปฏิกิริยาไม่เหมาะสม หลังลูกยิงของแฮร์รี่เคนไม่เป็นประตูช่วงท้ายเกมกับสปอร์ติ้งลิสบอน และกุนซือสเปอร์กล่าวภายหลังว่า วี เอ อาร์ สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง เมื่อไม่นานมานี้เดลจอห์นสันได้เผยแพร่บทความลงในสื่อออนไลน์ อี เอส พี เอ็น เอฟ ซี ในประเด็นตารางอันดับพรีเมียร์ลีกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หากไม่มี วี เอ อาร์ ซึ่งส่งผลกระทบมากมายในการแข่งขัน หนึ่งร้อยสี่สิบหก นัดที่ผ่านมาของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จากตารางในโลกที่ไม่มี วี เอ อาร์ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เสียหายสูงสุด แต้มหายไป ห้า แต้ม ลดลงจากอันดับ หก ลงมาอยู่อันดับ สิบสอง ห่างโซนตกชั้นแค่ ห้า แต้ม ขณะที่เวสต์แฮมได้ประโยชน์มากที่สุด ปีนจากอันดับ สิบหก ขึ้นมาอยู่อันดับ เก้า หลังได้รับแต้มเพิ่มอีก สี่ แต้ม ตัวอย่างหนึ่งจากผลที่เปลี่ยนไปของลิเวอร์พูลคือนัดที่ชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ นาทีที่ ห้าสิบสาม สกอร์ยังเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ หลังจากลูกยิงของฟิลโฟเดนไม่เป็นประตู เพราะเออร์ลิงฮาแลนด์ทำฟาวล์ฟาบินโญ แต่เมื่อไม่มี วี เอ อาร์ มาหักล้างการวินิจฉัยของกรรมการ